รอบนี้นะครับ FC รับเงินไปกว่าครึ่งล้านบาทนะครับ หรือ โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ รอบนี้นะครับ FC รับเงินไปกว่าครึ่งล้านบาทนะครับ หรือพูดง่ายๆว่า 500,000 กว่าบาทนะครับ ก็จะมีกรอบทองคำนะครับ เป็นกรอบมือสองนะครับ ท่านใดที่กรอบยังอยู่กับพระแกะไม่เป็นนะครับ ฟาร์มยินดีแกะให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีกำไลทองคำ FC บอกว่า ซื้อมาไม่ได้ใช้ครับ ก็เลยปล่อยดีกว่า เปลี่ยนเป็นเงินสดดีกว่า อย่างนี้ฟาร์มก็รับนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นงานจิวเวลรี่แต่เป็นเนื้อทองคำอย่างนี้ก็รับเหมือนกันนะครับ ก็จะมีกรอบทองกำไลพระนะครับ เป็นงานจิวเวลรี่แต่เป็นเนื้อทองคำก็รับเหมือนกันนะครับ ห่วงอย่างนี้ FC เขาถอดเก็บไว้ฟาร์มก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ ซื้อตามน้ำหนักเลยนะครับ ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์นะครับ ตุ้มหูทองคำอย่างนี้นะครับ เป็น 9K นะครับ อย่างนี้ฟาร์มก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ พระพิฆเนศทองคำนะครับ พระกิ่งทองคำอย่างนี้ฟาร์มรับจบได้หมดเลยนะครับ อะไรที่เป็นทองคำอย่างนี้นะครับ FC รับเงินไปกว่า 500,000 บาทนะครับ ท่านใดมีนะครับ ต้องการประเมินราคานะครับ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ @farmbag65 นะครับ ประเมินราคาฟรี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ฟาร์มยินดีให้ราคาดีกว่าร้านทองแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ